วันนี้มาชมการชิงแชมป์มวยไทยในรุ่นน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดงใบไผ่โชคดีมวยไทยอายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร มาจากจังหวัดพังงาประเทศไทยนะครับ กับคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือโจนาตาโคตาสกี้อายุ สามสิบ ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตรมาจากประเทศบราซิลนะครับวันนี้ไทยกับบราซิลเจอกันนะครับ ก็ก็ลำมวยกันอยู่นะครับ ตามฉบับแม่ไม้มวยไทยนะครับ ใบไผ่ชกมา สี่สิบ ครั้งขอไปนะครับใบไผ่ชกมา เจ็ดสิบ ครั้งชนะ สี่สิบสาม แพ้ ยี่สิบเจ็ด เสมอ ไม่มีนะครับ ส่วน โจนาธานก็ชกมา ยี่สิบ ครั้งชนะ สิบสี่ แพ้ หก ไม่มีเสมอเหมือนกันนะครับ มาดูว่าวันนี้เข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่ประเทศไทยหรือบราซิลนะครับ ลำมวยอย่างสวยงามอยู่นะครับ ใบไผ่จากประเทศไทยนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปอนด์เท่ากันนะครับ มาดูว่า โจนาธาน เก๋ากว่านะครับ สูงกว่า ได้เปรียบช่วงชก วันนี้เก๋าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ ใบไผ่นี้ ไฟล่าสุดนี้ก็ ชนะมาเหมือนกันนะครับ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ลำมวยอย่างสวยงามอยู่นะครับใบไผ่โชคดีมวยไทย จากจังหวัดพังงาประเทศไทยนะครับ มวยไทยต้องลำมวยอย่างสวยงามให้ต่างชาติดูนะครับ โอ้ลำมวยได้สวยงามนะครับ วันนี้ มีผู้ชมเต็มฮอลเลยนะครับ เป็นศึกมวยไทยนานาชาตินะครับวันนี้ อ้าวแล้วมวยเสร็จแล้วก็มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ โอ้สูงกว่ามากเลยนะครับ โจนาตาจากบราซิล กรรมการเตรียมความพร้อมก่อนนะครับเช็ด นวมเช็ดนายก่อนนะครับ เสร็จแล้วลุยยกที่หนึ่งกันเลย โจนาตาสูงกว่าก็ขยับเข้าไปไปเลยนะครับมันสองเข้าไปบืดอยู่โอ้ศอกบืดขึ้นเหมือนกันศอกบืดอยู่ใบไผ่ เอาโจนาตามันสองข้างหน้าเลย โจนาตามันสองเข้าไปใบไผ่ก็หมัดสวนอยู่ โอ้ตอนนี้ใบไผ่ก็ พยายามสวนอยู่นะครับ โจนาตาก็ฟันศอกเข้าไปโอ้เตะมาไม้ไผ่ หมัดแรกมาบวกบวกกัน ทีมาโจนาตา เดินลุยนะครับมวยต่างชาติมาถึงลุยเลยใบไผ่ก็เตะสวนอยู่เอาไปโจนาตามันสองข้างหน้าทีไปใบไผ่เตะสวนมา โอ้ออกอาวุธกันได้ สุดยอดเลยครับมาถึงยกแรกลุยกันเลยโดยเฉพาะโจนาตามันเข้าไป หวังเผด็จศึกให้เร็วที่สุดนะครับโจนาตาเอาใบไผ่เจ้าย่าง มืดไปมืดไปโจนาตาใบไผ่แทงเขาเข้าไป พยายามจะสวนอยู่นะครับใบไผ่ โจนาตาเดินลุยเข้ามาเลยมัดสองข้างหน้าไป ใบไผ่ก็เตะสวน โอ้ใบไผ่นี้ก็ตอบโต้ได้เรื่อยๆนะจับข้อลำตัวไป โจนาตายึกเข้าไปยึกเข้าไปย่างซ้ำขุเข้าไปหาจังหวะอยู่มันสองข้างหน้าโอ้ใบไผ่ก็มัดสวนมากันเอากอดเขาได้ แทงเขาเข้าไปแทงเขาเข้าไปโอ้เป็นโจนาตาสูงยาวแทงเขาได้ดีนะกว่าแล้วตอนนี้ แทงเข้าไปโจนาตาใบไผ่พยายามแทงคืนเหมือนกัน แทงเขาเข้าไปโอ้เข่าของโจนาตานี่ได้ผลอยู่นะครับเข้าเป้าดีโจนาตาก็จับเข้ามา ยึกยักใส่กันอยู่ ใบไผ่เตะมาแต่มืดอยู่ โจนาตามันสองหน้ามันสองหน้าโอ้เผลอไม่ได้ฟันศอกเลยนะครับโจนาตานี่ ใบไผ่เตะสวนโจนาตามันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าเอาแทงเขาไปโอ้ตอนนี้ใบไผ่ตั้งรับอยู่นะครับอ๋อแทงเขาแทงเขาเข้าไป แทงเขาเข้าไปโจนาตา ใช้ความสูงพยายามแทงเขาอยู่นะครับ โจนาตาก็จะเข้าไป โจนาตาที่ไป ใบไผ่ก็รอจังหวะอยู่นะครับ หมัดมาเตะมาอยู่ โอ้เสียจังหวะเป็นนิดนึงนะครับใบไผ่โจนาตายับไปมันสองข้างหน้าแต่ยังไม่ถึงดี ใบไผ่นี่ตัวเล็กกว่าโอ้ศอกสวนอยู่ ไม่โอ้โจนาตามัดไปศอกไปโอ้ศอกมืดไปนิดเดียวแทงเข้าไปโจนาตาแทงเขาใบไผ่ก็แทงขึ้นเอาโจนาตาแทงเข้าไปเบี่ยงมา แทงเขายัดเข้าไปโอ้แทงเขายัดเข้าไป ใบไผ่พยายามจะกั้นอยู่นะครับแต่กั้นไม่อยู่นะครับ โจนาตานี่ดุดันเลยนะครับ แทงเขาเน้นๆเลย โจนาตาก็จะเข้าไป ยึกยักโยทีไป ใบไผ่เตะมา ใบไผ่มันเข้าตัวโอ้หาจังหวะอยู่นะครับใบไผ่นี่ จะรอดไหมวันนี้จะรอดไหมโจนาตาบุกหนักเหลือเกินใบไผ่เตะมา โจนาตาเอาเล็งศอกอยู่ห้างศอก ศอกไม่ได้หมดยกที่หนึ่งนะครับ โอ้โจนาตานี่ดุดันเลยครับ ทั้งเข่าทั้งศอกเตรียมประเชนให้ครบชุดเลย มาว่าตอนยกที่สองนะครับ กรรมการชนะชนมก่อน หรือต่อยกที่สองเลย ยังเป็นโจนาตาบุกเข้าไปเดินเข้าไปอยู่ โจนาตามาสองข้างหน้า ยังไม่เข้าเป้าดีเท่าไหร่เอ้าหมัดไปเหมือนกันจนใบไผ่ก็เตะสวนมาโอ้โจนาตาทั้งศอกทั้งหมัดลุยเข้ามาเลย ใบไผ่ยังหลบได้อยู่นะครับโจนาตาหมัดสองเข้าไปกอดไว้แทงเขาเข้าไป ใบไผ่พยายามล็อกไม้อยู่นะครับ โจนาตาแทงเขาเข้าไป ล็อกคออยู่อ้าวเวียงล้มลงไปเลยโอ้ ใบไผ่ไม่ใช่ จะให้แทงเขาได้ง่ายครับจับเวียงลงเลย โจต้าก็จะเข้าไปยึกอยู่ที่ไป โจต้ามันสองกันไปใบไผ่ก็เตะสวนเลย โจต้ายึกอยู่โอ้ใบไผ่เตะสวนหมัดเบือดโจต้าเบือดอยู่โจต้ามาเข้าตัวมาข้างหน้าไป ศอกวืดอยู่โอ้ศอกไปทั้งไหลเลย โดนแล้วมีโอกาสล่วงเลยนะครับโจนาต้านี่โจนาต้าเตะหน้าเลย ใบไผ่ก็เตะขึ้นเหมือนกันอ้าวกอดได้หาจังหวะแทงเอาอ้าวโจนาต้าแทงเอาแทงเขาเป็นโจนาต้าแทงเขาได้ดีกว่าแทงเขาไปข้างโจนาต้าใบไผ่นี่ล็อกไว้นะครับเอาโจนาต้าแทงเขาเข้าไป แทงเขาเข้าไปพยายามจะล็อกแต่ป้องกันเขาไม่ได้เลย โจนาต้านี่เขาดีแล้วตอนเขาเข้าเป้าแล้วพยายามจะเข้ามาแทงเขาเอา มันสองข้างหน้าไปโอ้ ยังมืดอยู่ยังไม่เข้าเป้านะครับโจนาต้า โจนาเดินเข้ามา ย่างสมุกเข้ามาเลยจ้องอยู่ ใบไผ่ก็รอสวนอยู่ใบไผ่เตะมา โอ้เตะโดนกระจับกรรมการก็ไม่ว่าอะไรนะครับอ่าเตือนอยู่ให้ระวังกระจับหน่อย ใบไผ่ยึกอยู่ โจนาต้าก็ยึกอยู่ใบไผ่ที่ไว้เตะมา โจนาต้ามาข้างตัวใบไผ่เตะสวน ใบไผ่เตะมา โอ้ศอกวืดไปโจนาต้าโอ้ศอก นี่เข้าไปเข้ามาอยู่ยังไม่เข้าเต็มเต็มสักทีนะครับใบไผ่เตะมา โจต้า ง้างไปง้างไปใบไผ่เตะก่อนเลยมัวแต่ง้างหมัดอยู่นะครับ โจต้าหาจังหวะอยู่เล็งไปค้างอยู่เล็งไปค้างอยู่ไปค้างอยู่ไหนเอาหมดยกโอ้ยังยังยังนะครับ ทักทายกันเฉยๆ อ่าโจต้ายับไปยับไป ใบไผ่เตะเวิร์ด โจต้าขยับเข้าไป ใบไผ่สองข้างหน้าเข้าลำตัวไปฟันศอกไปแต่ยังไม่เข้าเต็มเต็มสักทีนะโจนาต้า ใบไผ่เตะเลยไปโจต้าหมัดเบิด ใบไผ่เตะไปโจต้าก็เบิดอีกครั้งหนึ่ง ใบไผ่เตะมาโจต้าหมัดเบิดอีกทีไปโจต้าโอ้หมัดของโจต้ายังไม่เข้าเป้าเลยนะครับโอ้โจต้าเตะเต็มเรื่อยๆเลยเอ้าใบไผ่ก็เตะขึ้นเหมือนกัน ไม่ยอมเสียเปรียบนะครับเตะมาเตะขึ้นอยู่อ้าวโจต้าเดินเข้ามาใบไผ่หมัดเข้าลำตัว เตะไปโจต้าก็เล็งไปค้างอยู่ ใบไผ่เตะมาโอ้เตะแล้ววนเตะแล้ววนมวยไทยมันต้องเตะนะครับหมดยกที่สองนะครับ โอ้เตะดักทางไว้นี่เตะสกัดเข้า ได้ผลอยู่เหมือนกันนะครับใบไผ่ว่าตอนยกที่สามมาเลยอ่าลุยต่อยกที่สาม โจต้ากระชากเข้าไปโจต้าถีบไป ใบไผ่รอจังหวะอยู่รอจังหวะอยู่เตะก่อนเลยเตะสกัดไว้ก่อนเลยตัวเล็กกว่า มวยไทยมันต้องเตะอ๋อ ลูกเตะของใบไผ่ทำให้โจนาต้าเข้าใกล้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ โจต้ากระชากเข้ามาโจนาต้ามันทั้งสองข้างหน้ามันทั้งสองข้างหน้า ใบไผ่เตะเลย อืมทำท่าจะเตะก็กลัวแล้วนะครับเอโจนาต้า ใบไผ่ยึกยึกอยู่ ลูกเตะของโจนาต้าทำให้เออลูกเตะของใบไผ่ทำให้โจนาต้าไม่กล้าเข้าไปใกล้เหมือนกันครับโจ โจนาต้าพยายามจะเข้ามายิงหมัดแต่โดนเตะอยู่โจนาต้าศอกวืดไป ยึกยักยึกยักอยู่มัดโอ้ศอกกับหมัดวืดไปอยู่โจนาต้า ถีบไป ใบไผ่เตะเข้าไป โอ้ลูกเตะของใบไผ่เนี่ยเขาเป้าดีอยู่เหมือนกันเอาโจนาต้ามาสองข้างหน้า ใบไผ่ก็เตะมา โจนาต้าก็อยากไปใบไผ่ถีบ โจนาต้าหาปลายคางอยู่ยังหาปลายคางยังไม่เจอนะครับ มันต้องสองข้างหน้าไปแต่ยังไม่ถึงปลายคางดีสักเท่าไหร่นะครับเอาใบไผ่ก็เตะขึ้นเลย ยึกยักใส่กันอยู่ยึกยักใส่กันอยู่โจต้ามันสองเข้าไปแต่ยังไม่โดนปลายคางนะครับยังเฉียดไปเฉียดมาอยู่ โจต้ามันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าโอ้ใบไผ่ป้องกันปลายคางได้ดีอยู่นะครับหมัดนี้ยังไม่เข้าจุดโฟกัสสักทีนะครับ โจต้าเล็งอยู่เล็งปลายคางเอ้าโดน ใบไผ่เตะสวนเลย โจต้าย่างสามมุมเข้าไปย่างสามมุมเข้าไป ใบไผ่ก็วนออกมาไม่เป็นเป้านี่ไงนะครับใบไผ่ถีบเลย โจต้าโดนใบไผ่เตะครั้งหนึ่งยังหาจังหวะเล็งอยู่นะครับเล็งหมัดอยู่ โจต้าเล็งหมัดอยู่โอ้กว่าจะได้ยิงหมัดโดนใบไผ่เตะไปหลายดอกแล้วนะครับแทงเข้าไป โอ้ใบไผ่ก็แทงขึ้นเหมือนกันใบไผ่แทงโอ้ศอกวืดไป โดนเชือกไปเต็มๆเลยโจนาต้า โจต้าก็จะเข้าไปใบไผ่ยังไม่เป็นเป้านิ่งศอกยังไม่โดนเต็มๆครับวืดไปวืดมาอยู่ ใบไผ่ยึก ทำท่าจะเตะเนี่ยถอยเลยนะครับโจนาต้ากลัวเพียงเตะมวยไทยอยู่ โจต้าก็จะมาไม่ไปเตะไปโจต้ามัดความไปกดหน้าไว้กดหน้าไว้กดคอไว้อ้าวหาจังหวะแทงขาโยโอ้ ใบไผ่ยังป้องกันได้ดีเข่ากันไว้อยู่แทงไม่ชัดเจนเอาหมุนไปหมุนไปศอกโอ้ศอกเข้าเต็มเหมือนกันเอาหลุดออกมาแล้ว ใบไผ่ก็ยับแล้วก็หมุนออกไป เอาหมดยกที่สามนะครับโอ้โจนาต้านี่พยายามจะ หาจังหวะเข้าไปอยู่นะดูต่อยกที่สี่ก็เลยมันสองข้างหน้าไปโจต้ามันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าไป โจต้าบุกเข้าไปโจเออใบไผ่เตะสวนโจต้ามันสองข้างหน้าใบไผ่ทีเออโจต้า ทีใบไผ่เตะสวนโอ้หมัดแลกกันหมัดแลกกันอยู่ใบไผ่โอ้ศอกวุดด้วยกันใบไผ่ โจต้าเร่งแล้วตอนนี้ โจต้ามันสองข้างหน้ามันโอ้ศอกไปกอดไว้ใบไผ่ล็อกคอไว้ โจต้าแทงเขาไว้แทงเขาเข้าไป ล็อกคอไว้อยู่ แทงเขาเข้าไปกรรมการแยกมา ว่ากันไหม โจนาตาเดินเข้าไปบุกเข้าไปโจนาตากอดคอได้ หาจังหวะแทงเขาอยู่แทงยัดเข้าไปแทงยัดเข้าไปโอ้ยังแทงได้อยู่ยังแทงได้อยู่โอ้ใบไผ่นี้ดิ้นแทงไม่หลุดนะครับตอนนี้โจนาตากดคอมาแทงเขายัดเข้าไปกรรมการแยกมา โอ้โหดุดันเลยนะครับตอนนี้หาจังหวะแทงเขาอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้โจนาตาเดิน จับหาจังหวะจับคอได้ใบไผ่ก็รอสวนอยู่ตื่นว่าใบไผ่แทงเขาสวนมาโจนาตาแทงเขาคืนเข้าไปโอ้แทงเขายัดเข้าไป โอ้ตอนนี้ใบไผ่ต้องป้องกันเขาแล้วอ้าวโดนอะไรครับสุดลงไปเลยสุดลงไปเลย อ้าว ไม่มีอะไรลุกขึ้นมาอยู่ ใบไผ่เตะไป โจนาตาเดินมาอยู่ เหมือนมีอาการจุกนิดนึงนะครับใบไผ่โอ้โดนเข่าของใบไผ่สุดลงไปเลยดอกนี้กรรมการนับอยู่ หมัดวืดแล้วโดนเข่าสวนเลยนะครับกรรมการนับ นับอยู่เอายังสู้อยู่นะครับยังสู้อยู่ใบไผ่โดดแทงเขาเข้าไปเออแต่วืดไปเลยเอาใบไผ่จะไปซื้อได้ไหมใบไผ่แทงเขาเข้าไป ของหน้าโอ้จนหน้าศอกสวนมาใบไผ่แทงเขาเข้าไป เอาล็อกคอไว้อยู่ใบไผ่แทงเขาเข้าไป โจนาตาล็อกเอวไว้เอากรรมการแยกมาก่อนแยกมาก่อน โอ้ตอนนี้โจนาตาโดนเข่าเข้าไป ถึงกับโดนนับเลยนะครับ โจนาตายังบุกอยู่โจนาตาเดินเข้าไป จับใบไผ่เตะมาแทงเขาเข้าไปเอากอดเดียวไว้โจนาตาแทงเขามาเหมือนกัน เอาล็อกดันเขาเชือกโจนาตาแทงเขาเข้าไป หาจังหวะสอดมืออยู่แทงเขากันอยู่เอาสอดมือไว้สอดมือมา กรรมการแยกมา ดูเหมือนท้องของโจนาตาจะมีปัญหาแล้วตอนนี้ โจนาตาเดินเข้ามาเดินเข้ามา จับมาทีมาไปไปทีพื้น โจนาตาพยายามจะบุกเข้าไปเอาคืนอยู่นะครับโดนนับไป โจนาตาฟันศอกเข้าไปโอ้ แต่โดนไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ ไปแผ่กระวนลงไปอยู่ หาจังหวะอยู่นะครับโจนาตาหาจังหวะจังหวะต้นเตะไป หมดยกที่สี่นะครับ โอ้ก็ยัง มาดูว่าโดนยังไงโอ้โดนเข่าเขาเต็มๆทำให้จุกไปเลยนะครับโจนาตา ทำการเลยนับเลยนะครับแต่เขามายิงหมัดโดนเขาโอ้ โดดเขาลอยมาไม่มีอะไรมาดูว่าตอนยกสุดท้ายนะครับยกที่ห้า เดินเข้าไป ทีไว้ โจนาตามัดยัดเข้าไป เตะไปใบไผ่โจนาตาเดินเข้าไปเดินชิดเข้าไป หาจังหวะแทงเข่าฟันศอกอยู่จนไอ้ใบไผ่ก็เตะสวนเตะสวนเอาหมัดวืดไปโจนาตา เดินลุยนะครับจะเอาคืนนะครับโดนนับไปถีบไป เอาล็อกคอไว้กอดคอไว้หาจังหวะแทงเขาอยู่โจนาตาแทงเขาเข้าไปใบไผ่เวียงมาแทงเขาขึ้น เอาดันเขาเชือกไปหาโจนาตาแทงเขาไป ใบไผ่ก็ขวางไว้อยู่นะครับเอากรรมการแยกมาก่อน โจนาตาเดินเข้ามา หาจังหวะไล่อยู่หาจังหวะยิงหมัดอยู่ ใบไผ่ก็รอสวนอยู่อ้าวยึกยักใส่กันอยู่ยึกยักใส่กันอยู่ แต่ใบไผ่ที่ไว้ โจนาตายังเล็งไปค้างอย่างเดิมอยู่อ้าว ทำท่ายึกยักใส่กันอยู่ โจนาตายังหาไปค้างไม่เจอนะครับใบไผ่ก็วนลงไปเตะไปวนไปใบไผ่แทงเขาเข้าไป โจนาตาขยับเข้ามาขยับเข้ามายับมา โจนาตาจะไอ้ใบไผ่เตะไป ยับไป โจนาตาทำไงเดินเข้าไปรับแช่งอยู่โดนแช่งของใบไผ่อยู่ใบไผ่ยับยับไว้ โจนาตายับไว้อยู่ใบไผ่วนลงไปเลยครับตอนนี้วนลงไปไม่แลกด้วยเท่าไหร่แล้ว โจนาตามาสองก็น่า ยังไม่โดนเป้าเท่าไหร่ ใบไผ่ก็ใบไผ่เจ้าจ้างเตะมาอีกครั้งหนึ่งเข้าลำตัวโอ้เตะเข้าลำตัวดอกนี้เนี่ย ถึงกับสุดไปเลยนะครับเอาการนับโยนับโย โอ้ก้มอยู่ยังไม่ลุกเลยนะครับโอ้เตะเข้าท้องเต็มๆกรรมการยุติการชกไปเลยนะครับ โอ้เตะเข้าท้องเต็มๆเลยโอ้ไปไผ่นี่สะใจเลยดีใจเลยนะครับ ก็มาขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับ โอ้เตะเข้าท้องเต็มๆนี่ถึงกับ ลุกไม่ขึ้นเลยนะครับโจนาตา จากบราซิลนะครับ ก็ขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับ กรรมการก็มาชูมือให้ เป็นว่าใบไผ่โชคดีมวยไทยชนะนอกไปในยกที่ห้าเลยนะครับ ก็ กรรมการก็มาชูมือให้ก็ยินดีกับใบไผ่เป็นกำลังใจให้โจนาต้า นะครับอ๋อมาคาดเข็มขัดแชมป์ก่อนนะครับโอ้คาดเข็มขัดแชมป์อย่างเท่เลยนะครับใบไผ่โชคดีมวยไทย เป็นเข็มขัดแชมป์นะครับ ในรุ่นหนึ่งร้อยสี่สิบหกปอนด์นะครับก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับเป็นกำลังใจให้โจนาต้านะครับ